ฟิล์มวินเทจสำหรับเจ้า Audi A6 คันนี้ผมสายรถสะสมใครที่เป็นรถเก็บรถจอดเน้นเอามาขับแค่วันอาทิตย์นะครับผมก็แนะนำเลยกับนี่ฟิล์มกรองแสงสไตล์วินเทจนะครับผมเห็นเนี่ยสีใสสีเขียวสวยเลยสว่างระดับ 75% คันนี้หายากนะผมในตลาดนี่เราก็มีให้ที่โมชั่นนะครับผมสายสะสมเนี่ยบอกตรงเขาอยากโชว์แบบโชว์ความใสโชว์ความสวยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการกัน UV นะครับผม UV ที่จะมาเลียภายในนะผมทำให้แบบสีมันซีดให้หนังกรอบทำให้หนังมันแบบแตกนะครับผมมันก็ทำให้ไม่สวยงามนะครับผมก็เลยมาติดฟิล์มแบบนี้ครับผมกัน UV ได้ 99% แถมตัวนี้พิเศษกัน UV ย่านความถี่ 400 นาโนเมตรได้ด้วยนะครับผมแสดงว่าฟิล์มตัวนี้สามารถกันได้ทั้ง UVA แล้วก็ UVB ได้ในตัวเดียวกันเลยครับผมโคตรเฟี้ยวโคตรสวยงามนะครับผมกัน IR ก็เวอร์ได้ตั้ง 96% นะครับผมแบบนี้ราคาเนี้ยบอกตรงไม่ข้าม 7,000 นะครับผม
ในส่วนของการติดตั้งนะผมไม่ต้องห่วงผมไว้ใจได้เลย เราใช้ทีมงานคุณภาพนะผมแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะผมระหว่างการติดตั้งเรามีแผ่นกันน้ำไว้ให้ทุกชิ้นนะผมไม่ต้องห่วงเลยว่าน้ำจากการติดตั้งเนี่ยจะไปทำความเสียหายกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในรถนะครับผม
ใครสนใจติดต่อผมที่ Motion Cosmetic นะครับ